รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัยและทุกศาสนา ทางที่ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจของ AL-AMEEN THAI TV กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้พบกับผมนะครับมิสเตอร์เฮเด นะครับในรายการ เฮเดกับซื้อดีนะครับนะวันนี้เราก็จะมา talk นะครับมาคุยกันในเรื่องของ ประสบการณ์นะผู้ใช้นะครับนะว่า มีโอกาสได้ มาพบกับผลิตภัณฑ์ของเรากับซื้อดีของเราอย่างไรนะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับนะเข้ามาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับมานั่งอยู่ข้างผมด้วยนะครับนะเป็นสุภาพสตรีนะครับสาวสวยนะครับของเรานะครับนะขอแนะนำนะครับให้ทุกท่านได้รู้จักกับนะครับคุณนิพาทองปอนนะครับนะในด้านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิพาครับสวัสดีด้วยกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับคุณนิพานะครับคุณนิพาชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบุ๋มค่ะ
พี่บุ๋มนะครับนะบุ๋มนี่นะครับแต่สมมติคนชื่อบุ๋มนี่จะสวยๆนะครับนะที่เราจะเห็นดังๆเนี่ยนะครับนะที่เป็นทนายนะเป็นนางงามแต่ด้วยนะครับนะพี่บุ๋มนะครับนะ ก็นะครับต่อไปนี้ผมจะเรียกคุณนิพาว่าคุณบุ๋มแล้วกันนะครับนะเราจะได้คุยกันแบบง่ายๆนะครับนะมิสเตอร์เฮเดนะก็จะเรียก
ค่ะ
คุณนิพาว่าคุณบุ๋มนะครับนะเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณเฮเดนะครับนะเป็นชื่อเฮเดแล้วนะครับนะเป็นรู้ไหมครับเฮเดนี่หมายถึงอะไร จะเล่าให้ฟังนะครับเฮเดเนี่ยนะครับที่มาของคำว่าเฮเดเนี่ยนะ เราจะทำเป็นมัสคอตเป็นสัญลักษณ์ นะมัสคอตนี่คือเป็นตัวเขาเรียกตัวการ์ตูนสัญลักษณ์สำหรับรายการแข่งกีฬาเนาะมัสคอตนะครับแล้วก็นะเฮเดเนี่ยนะครับก็จะเป็นมัสคอตของระบบซื้อดีนะซึ่งนะความหมายของว่าเฮเดเฮเดเนี่ยคือ เป็นทูตสวรรค์นะครับและเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ เป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากสวรรค์
พระเจ้าส่งมาเหรอ
นะครับนะพระเจ้าส่งมานะครับนะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากสวรรค์แล้วก็ลักษณะบุคลิกนะของเจ้าตัวมัสคอตที่ชื่อเฮเดเนี่ยนะครับนะก็อาจจะเป็นบุคลิกที่ใจดีสนุกสนานร่าเริงนะครับแล้วก็เป็น ผู้ให้แล้วก็จะเป็น เหมือนโดเรมอนนะครับมีกระเป๋าอยากได้ของขวัญแล้วก็หยิบออกมานะครับนะคืออันนี้คือที่มานะแต่ว่าเฮเดไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะแต่ที่ใช้ชื่อเฮเดเนี่ยเพื่อที่จะให้สื่อก่อนพูดคุยกันนะครับเอาล่ะวันนี้เรามาคุยกันนะครับเรื่องของซื้อดีนะครับก็อยากที่จะ สอบถามคุณบุ๋มนะครับเราคุยกันคุณบุ๋มนะครับนะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ คุณบุ๋มเนี่ยได้มีโอกาสได้มารู้จัก กับ แพลตฟอร์มที่ชื่อว่าซื้อดีกับผลิตภัณฑ์ในนี้ ยังไง
โอ
รู้จักได้ไงรู้จักได้ไง
้ จากก็ คนแนะนำให้ค่ะ
อืม ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์นี้ดี พอเราได้มาเข้าร่วมกับเขาแล้วเราก็สามารถได้เงินทอนเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ละเดือืน
ครับ อ มได้เงินทอนได้เงินคืนด้วย
เป็นแบบว่า ได้เงินคืนค่ะเราจะซื้อผลิตภัณฑ์นี้ผลิตภัณฑ์นี้เราจะได้เงินคืนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราต้องซื้อทุกเดือนค่ะ
โอ้ ครับ ครับ อ๋อก็ คือมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะนะครับเพราะว่าปกติคุณพ่อบ้านแม่บ้านทั่วไปก็จะช้อปปิ้งก็จะซื้ออยู่แล้วนะแต่ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าที่คุณบุ๋มสนใจเนี่ยเพราะซื้อแล้วได้เงินทอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะ
ก็ เราทำงานต่อไปเราก็เริ่มมีอายุแล้วเราต้องหาอะไรที่ยึดมั่นยึดเหนี่ยวไว้สำหรับืภายภาคหน้า
อืม อ มครับไปข้างหน้า
เราก็ต้อง ซื้อผลิตภัณฑ์เราจะได้เงินทอนเงินคืนเป็นแบบ
เออ
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเหมือนว่าเป็น
ครับ มันก็เป็นสวัสดิการให้เราอืม
ค่ะเป็นสวัสดิการแล้วก็เป็นแบบ ลูกโซ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละคนต่อต่อต่อ
โอ้นะครับเป็นแนะนำบอกต่อกันไปนะครับนะก็เป็น
ค่ะแนะนำ
เรียกไงว่ามีส่วนที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ขายในการทำธุรกิจในการที่จะไปใช้ดีและบอกต่อไปชวนเพื่อนแล้วมีผลตอบแทนไปด้วยนะก็
ค่ะ ค่ะ
เข้า เงื่อนไขนะครับเขาเรียกเข้าแก๊ปนะกับระบบเราอยู่พอดีเลย
ค่ะ
แล้วก็นะครับ ในระบบของเรานี่นะครับนะผมจะพูดคุยกันแนะนำให้เพื่อนๆเราได้รับทราบกันเบื้องต้นเล็กน้อยว่าระบบของเราเนี่ย นะครับแพลตฟอร์มที่ชื่อซื้อดี Family Shop เนี่ยนะครับก็เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามา ได้เห็นนะครับระบบแพลตฟอร์มของเรานะครับซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายเลยนะครับแล้วก็ ใครจะเลือกซื้ออะไรก็ได้ตามใจชอบนะผ่าน ระบบของเรานะครับโดยนะครับก็สามารถที่จะซื้อเริ่มต้นเข้าสู่โครงการเนี่ยนะครับ240 บาท จะซื้อสินค้ากินใช้อะไรก็ได้240 บาทอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ240 บาทเนี่ยนะครับสามารถที่จะซื้อเข้าร่วมโครงการของเราได้ตัวนี้จะเป็นมูดโฟมที่นะครับเป็นนวัตกรรมนะครับมาจากเกาหลีเลยนะครับนะอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับธงเกาหลีเลยนะครับนะมูดโฟมซึ่งก็สามารถซื้อได้แล้วก็ซื้อตั้งแต่200กว่าบาท500กว่าบาทนะ1,000กว่าบาทจนถึง 2,000 กว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็จะได้สิทธิพิเศษนะ เป็นส่วนแบ่งกำไรนะครับส่วนแบ่งกำไรของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีส่วนแบ่งกำไรที่แบ่งไว้เป็นสัดส่วนนะครับนะซึ่งนะครับการแบ่งกำไรไว้เป็นสัดส่วนเนี่ย ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าเป็นกองกองแล้วกันเนาะนะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจง่ายเนาะภาษาบ้านๆเรานะครับนะผม
เป็นภาษาบ้านๆกัน
นะ ภาษาเด็กสมุทรปราการนะผมสมุทรปราการคุณบุ๋มก็อยู่สมุทรปราการนะครับนะก็เป็นภาษาบ้านๆเราจะแบ่งไว้เป็นกองกองแล้วกันนะกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4ก็จะมีนะกำไรนะครับที่ระบบเราเนี่ยนะครับ นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ แบ่งกำไรมาให้เราบริหารนะครับกองหนึ่งเราก็จะแบ่งไว้สำหรับผู้บริโภคนะครับนะ 9% นะแบ่งครึ่งไป 4.5% กองหนึ่งและ 4.5% อีกกองหนึ่งนะครับอันนี้สำหรับผู้บริโภคนะครับแล้วก็จะมีส่วนลดส่วนตัวอีก
ค่ะ
5% อีกกองหนึ่ง และนะครับ นอกจากส่วนผู้บริโภคแล้วก็จะเป็นส่วนของสิทธิร้านค้า นะซึ่งก็จะมีแบ่งสำหรับสิทธิร้านค้าสิทธิร้านค้าเนี่ยจะได้พิเศษนะมากกว่าผู้บริโภคก็คือสิทธิร้านค้าเนี่ยจะได้ 10% แบ่งไว้ 10% อีกกอง แล้วก็ถ้าเป็นสิทธิร้านค้าแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เรา ไปชวนเพื่อนคุณบุ๋มไปบอกเพื่อนไปบอกน้องๆให้มาซื้อกินซื้อใช้ก็จะมี รหัสการออกบิลนะเวลาเราซื้อของเรามีใบเสร็จนะครับเลขที่ใบเสร็จเลขที่นี้เลขที่ใบเสร็จเนี่ยคือเลขที่รหัสร้านค้านะของสมาชิกที่ซื้อสิทธิร้านค้านะครับแล้วก็นะครับก็จะมี กำไรค่าบริหารจัดการค่าบริการลูกค้าไว้ให้อีกกองหนึ่งโอ้โหนี่หลายกองนะครับ 4-5 กองนะครับนะกองหนึ่ง5% นะกองหนึ่งนะครับ 4.5% อีก2กองเป็น3กองแล้วครับอีก 10% อีก2กอง5กองแล้วก็มีอีกกองหนึ่งนะครับโอ้โหนี่กองใหญ่เลยนะกองใหญ่เหมือนแบบนี้เลยนะครับ 35% นะ 35% เนี่ยทุกคนที่เข้ามานะครับนะมาเป็นผู้บริโภคมาเป็นเครือข่ายมาเป็น Family เป็นครอบครัวของซื้อดี Family Shop ของเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับ ส่วนแบ่งตัวนี้อีกกอง 35% เรียกว่าเข้าแถวมาต่อคิวรับเลยนะครับก็ต้องแตกแถวนะครับนะแต่ถ้าใครที่จะ เข้ามาตอนนี้คิวยาวถึงอยุธยาแล้ว <laughs> นะคนเยอะมากเอาล่ะนะครับ แต่ผมทราบว่านะคุณบุ๋มเนี่ย ตัดสินใจที่จะเลือกซื้อ นะครับในสิทธิพิเศษสิทธิร้านค้าแบบ VIP นะครับซึ่งนะก็ใช้สตางค์ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆเนาะ
ค่ะ
2,998 บาทเลขสวย คุณบุ๋มมีความรู้สึกยังไงทำไมถึงอยากจะรู้จังทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะ เลือกที่จะซื้อสิทธิ์ในสิทธิร้านค้าเห็นอะไรตรงนี้ครับ
ก็เห็นผลข้างหน้าค่ะต่อไปภายภาคหน้าเราจะได้ว่ามีกองทุนใหญ่ๆมีกองทุนสำหรับชีวิตของเราเพราะเราก็เริ่มมีอายุแล้วเราจะไปอาศัยทำงานอยู่กับ
อื ม ครับ
บริษัทพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวแล้วนะเราก็ซื้อทุนก้องนี้ต่อไปเราก็จะได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนลูกโซ่ไป
ครับ โอ
ทั่ว
ก็เราไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับเราเห็นแต่ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับ
เห็นแก่ผลประโยชน์ที่ได้รับค่ะ
<laughs> นะแต่ก็โอ้โห
แล้วก็ต้องบอกต่อกันไป
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลยนะครับนะผลิตภัณฑ์ดีๆของเราอันนี้เป็น เพียวเฮิร์บเนี่ยนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเป็นน้ำมันนะครับนะเป็นน้ำมันก็เป็นส่วนผสมของน้ำมันต่างๆน้ำมันงานะครับน้ำมันรำข้าวน้ำมันกระเทียมน้ำมันงาดำอยู่ในผลิตภัณฑ์พวกนี้อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้ ได้มีจำหน่ายในระบบเรา 2,998 บาทเนี่ยนะครับ นะก็คุณบุ๋มโอ้โหได้หลายอย่างเลยนะครับนะนี่โอ้โหกล่องนี้สวยมากเลยนะท่านผู้ชมครับ คุณบุ๋มก็ได้ใช่ไหมกล่องนี้นะครับ
ได้ค่ะ
นี่เลยนะครับ
มีค่ะ
นะตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์นะแล้วก็คุณบุ๋มถือนิดนึงครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซรั่มเซตเลยนะครับ ชื่อมาแชร์ มานะครับแหมชื่อบอกชื่อดีมาแชร์มาแชร์กันก่อนนะมาแชร์นะครับนะเป็นมาแชร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเซตนะครับนะรูปนะเป็นรูปหงส์เลยนะครับนะมาแชร์
มาแชร์กัน จะได้แชร์กัน
bird set นะครับ bird nest นะครับนะเป็นรูปหงส์เลยนะเขาเขียนไว้นะครับเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับว่า Ageless Serum นะ age ที่คืออายุไม่ให้โรคเอดนะครับนะ age ที่คืออายุ less เนี่ยน้อยนะเป็นเซรั่มที่ทำให้อายุเราเนี่ยน้อยลงโอ้แสดงว่าถ้าใครอายุที่นะไปแถว5แยกปากเกร็ดแล้วเนี่ยจะกลับมาแถว3แยกหนองจอกเนี่ยต้องรีบใช้ตัวนี้แล้วนะครับนะ
อายุจะได้น้อยลงไม่
อ่อนเยาว์นะครับนะแล้วก็นะครับนะ Ageless Serum and Brightening Serum นะ Brightening ก็คือหน้าตาสว่างนะทำให้ผิวหน้าสว่างใสนะครับเป็นชุด
ได้ขาวเป็น
ผลิตภัณฑ์มาเชลนะให้หน้าขาวเนาะนะครับเอาละคุณบุ๋มใช้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะครับ
อ๋อ ก็ใช้
ทั้งสองตัวเลย
ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวเลยค่ะทาเวลาก่อนนอนค่ะ
ครับก็จะมีสองแบบนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงกันมานิดนึงนะครับนี่นะครับเราปิดไว้กัน
ค่ะ ก็ติดไว้กันเคลื่อน
ไม่ให้มัน เคลื่อนนะครับนะไม่ให้เคลื่อนนะครับนะ
ค่ะเคลื่อนจะได้ไม่หกออกมาตก
ก็เราแกะให้ดูกันเลยนะครับนะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น
ตัวข้นด้วย
เจลใสๆ
อ๋อ
เจลใสๆนี่อะไรครับอันนี้เร่งด่วนเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเซรั่มแบบเร่งด่วน
เป็นหยดน้ำใส
นะเป็นหยดน้ำใสๆเร่งด่วนนะครับนะ ลองหลังมือคุณบุ๋มนะครับนะ
ๆมันหยด
อ๋ออันนี้หยด
ก็ใช้หยด
ต้อง
หน่อยยาก
ปั๊มหน่อยนะครับมันเป็นสูญญากาศโอ้ออกแล้วครับ
อ๋อ
นะครับเป็นน้ำใสๆนะครับนะ
น้ำใสๆค่ะลองดูนะคะ
โอ้
น้ำจะใสเนียนผิวจะนุ่มนว้ลค่ะ
ครับ โอ นุ่มนวลนะครับอันนี้แบบ เร่งด่วนคือคืนนี้นะครับคุณบุ๋มอยากจะไปงานราตรีสโมสร น่าจะต้องตึงรอไม่ทันแล้ว <laughs> นะเพราะเตรียมชุดสวยเอาไว้นะโอ้โหนะครับนะก็นะเป็นใสๆนะครับใสๆนะครับนะเป็นน้ำใสๆนะครับ
น้ำใสๆ แล้วมันจะระเหยเข้าค่ะจะชุ่มชื้นค่ะชุ่มชื้นเข้าไปใน
นะชุ่มชื่นเลยนะครับนะ อันนี้เป็นเร่งด่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่เร่งด่วนเนี่ยนะครับนะเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะนี่มี2หลอดนะขวดหลอดนี้นะครับขวดนี้จะเป็นขวด สำหรับ เป็นครีมเนาะขาวๆนะครับนะเป็นอันนี้เป็นครีมข้นน่าจะเป็นครีมที่
ค่ะ เป็นข้นค่ะ
บำรุงฝั่งนี้ นะบำรุงยกสู้นิดนึงครับนะครับเนี่ยครับจะชูแหวนเพชรด้วยครับชูแหวนเพชรด้วยนะ นี่ก็จะเป็นครีมแบบ ลักษณะเป็นเนื้อครีมข้นนะครับขาวๆนะครับนะเป็นเนื้อครีมข้นเหมือนกับเนื้อครีมเซรั่มอ๋อก็นะทาตัวนี้ บำรุงเนาะนะครับตัวนี้จะใช้เป็น
ค่ะอันนี้มันเป็นบำรุงค่ะ
บำรุงยามค่ำคืน นะก็จะเป็นนะครับก็จะซึมแห้งไวนะครับนะก็จะทา
มันจะแห้ง ซึมแห้งจะแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะใบหน้า
แล้วของผม ลองมาคุณบุ๋มทาแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อจะชุ่มชื้นค่ะเช้ามาหน้าจะตึงค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง โอ
พอ้เริ่มทาไปแล้วก็จะคึงเข้าไปแล้วหน้าก็จะตึงค่ะเช้ามาหน้าจะรู้สึกเปลี่ยนแล้วตึง
ครับ โอ้แต่เนื้อครีมเขาละเอียดมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะเนื้อครีมเขาดีค่ะละเอียดทำให้ผิวตึง
นะครับ ตึงเลยนะครับโอ้โห
มาเลยค่ะ ตึงมาเลยค่ะ
คุณบุ๋มเคยทาโดนหูบ้างไหมครับ ไม่ได้
ไม่โดนค่ะ หูทาหูเดี๋ยวหูจะตึงค่ะ
เดี๋ยวหูจะตึง
ทาเฉพาะมือกับหน้าค่ะ
นะครับทาเฉพาะหน้าก็พอนะครับคือที่ไม่ให้ทาหูนี่ไม่ใช่เลยนะไม่ได้กลัวหูตึงมันเปลือง
ตึงอ่ะ
นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เท่าไหร่หูนี่นะครับ เอาละนะครับนี่อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่คุณบุ๋มได้ใช้นะครับนะผลิตภัณฑ์ที่ชื่อมาแชร์แล้วก็เรายังมีตัวหนึ่งเห็นคุยกันก่อนหน้านี้คุณบุ๋มใช้ประจำเลยตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะเป็นโฟมล้างหน้า
นี่เป็น Blessed เป็น Brightening Cleansing Foam อ๋อ
ค่ะ
Cleansing Foam Cleansing คือการทำความสะอาดนะครับเป็นโฟมทำความสะอาดแล้วก็เรียกว่าจะเป็น Mousse Foam นะครับ นะ Mousse Foam เลยครับนะลองนะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ เนื้อครีมเนี่ยก็จะเป็นโอ้เป็นโฟมอย่างนี้เลยนะครับ
เป็นโฟมค่ะแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆนวด
ครับ
ใบหน้า
โอ
ล้างหน้าค่ะนวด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 
้ โอ้
ค่อยๆน
ต้องครับ
วดไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะว่ารู้สึกว่ามันจะกระชับค่ะกระชับแล้วก็นวดแล้วก็จะนิ่ม
กระชับโอ้เย็นดีนะครับเย็นครับโฟมนุ่มมากเลยนะครับ
โฟมเนื้อโฟมจะละเอียดและนิ่มนวลมากเลยค่ะ
ละเอียดนะครับ ก็นะครับไม่ใช่คุณบุ๋มใช้นะครับผมก็ซื้อไปใช้เหมือนกัน
นวด นวดนวด
<laughs> นะครับโอ้
แล้วพอเราล้างออกเราจะรู้สึกว่าหน้าเราจะ
ครับ
ตึงค่ะหน้าเราจะตึงตึงแบบ
โอ้
เด้งนุ่มค่ะ
เนื้อครีมละเอียดแล้วก็หอมด้วย
กระชับ
นะหอมด้วยนะครับนะ
ค่ะมีกลิ่นหอมค่ะแล้วเนื้อจะเนียนละเอียดมากเลยค่ะเป็นโฟม
เอาละนะครับนะแล้วก็เช็ดหน้ากันให้เรียบร้อยก่อนนะ
นี่ค่ะ
นะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีหลายตัวเลยนะครับ
เช็ดหน้ามือก็ยังตึงอยู่นะคะ
โอ้ยังนุ่มเลยครับรู้สึกว่า
นุ่มค่ะมือจะนุ่มและตึงละเอียดค่ะชุ่มชื้นค่ะผิวจะชุ่มชื้น
ชุ่มชื่นขึ้นนะครับ โอ้นะอันนี้ฝั่งนี้ผมทาครีมกันแดด
นี่นะคะ อันนี้
ทดสอบมาสักครู่
จะชื้นเลยค่ะ
โอ้ คุณผมเปรียบเทียบสองฝั่งนะครับนะเห็นไหมจะออกขาวๆนะครับนะนุ่มๆนะครับนะนุ่มๆนะครับพอดีเธอทาเซรั่มไปเมื่อกี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะต้องเปรียบเทียบกับแขน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะผิวระหว่างผิวตรงหลังมือกับผิวที่แขนนะครับนะ
เช็ดแขน
จะชุ่มชื่นนะครับนะก็
ผิวหลังมือจะชุ่มชื้นเพราะเราทาค่ะ
ใช่ครับจะชุ่มชื้นนะครับนะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ครูบุ๋มได้ใช้โอ้โหนี่หลายตัวแล้วนะครับแล้วก็ ล่าสุดเลยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดื่มใช้กินนี่นะครับ สยามครับ นะสยามครับคุณบุ๋ม สั่ง ล่าสุดเนี่ยไปลองชิมแล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อรสชาติรู้สึกว่า หอมนุ่ม ไม่มีรสหวานเกี่ยวกับให้ทำลายน้ำตาลในเส้นเลือดค่ะ
หอม รสชาตินุ่มเลยแหมพูดเหมือนวิสกี้เลย
นุ่มมาก
<laughs> นะ
ทำให้อร่อยแบบผลไม้ที่อร่อยเลยค่ะ
อร่อยอ๋อ
นุ่ม
น้ำจะใสๆนะครับนะน้ำจะใสๆนะครับนะเป็นนะครับสยามครับเครื่องดื่มสมุนไพรผลไม้รวมเป็นเอนไซม์ นะเอนไซม์เนี่ยคนที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปเนี่ยครับผมนะครับนักวิชาการทางด้านการแพทย์เขาให้ข้อมูลว่า เอนไซม์ในร่างกายเราเนี่ย มันไม่ได้สร้างแล้วนะครับแล้วก็เอนไซม์บางตัวเนี่ยนะครับที่ทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารต่างๆก็จะหมดไปด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับ เอนไซม์เนี่ยนะครับเมื่อร่างกายสร้างไม่ได้เราต้องกินมันเข้าไป นะครับเราต้องกินอย่างเช่นคุณบุ๋มกินผักดิบบ่อยไหมครับ
ผักดิบไม่ค่อยชอบค่ะ
ไม่ค่อยชอบผักต้มใช่ไหมครับ
ชอบผักต้มค่ะ
ในผักดิบเนี่ย นะที่ให้เรากินผักเนี่ยนะครับเพราะว่าผักดิบเนี่ยจะมีเอนไซม์ เวลาที่เราต้มผักเนี่ย เมื่อนะครับผักโดนความร้อนมากเท่าไหร่เนี่ยเอนไซม์ก็จะถูกย่อยสลายไปด้วยเพราะฉะนั้นนะครับคุณบุ๋มต้องลวกพอแล้วนะครับเราลวกดูบ้างนะครับนะก็จะให้แบบกรอบๆนะครับเนาะก็เอนไซม์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรผลไม้รวมนะครับที่สกัดเย็นนะครับจากใบย่านางด้วยโอ้โหย่านางนี่เอนไซม์เยอะมากนะครับแล้วก็นะครับสมอพิเภกนะครับมะขามป้อมสมอไทยและน้ำผึ้งโอ้โหนี่นะครับความหวานเนี่ยนอกจากเป็นความหวานของมะขามป้อมนะครับของสมอไทยแล้วเนี่ยก็จะมีความหวานของน้ำผึ้งด้วยโอ้อันนี้ดื่มอร่อย
มัน
แช่ตู้เย็นก่อนไหมครับ
แช่ค่ะแช่ตู้เย็นแล้วรสชาติจะดีขึ้น
แช่ตู้เย็นก่อนเนาะ
ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ
ใช่เดี๋ยวใส่ในตู้เย็นนะแล้วก็
เช้ามาเราก็ดื่มแล้วก็ก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนครับเช้าก่อนนอนตัวนี้เนี่ยนะครับ ข้อมูลทางวิชาการเนี่ยนะครับ คุณหมอผู้ผลิตเนี่ย ได้เคยให้ข้อมูลไว้นะครับในคลิปของไลน์กลุ่มเรา ว่าคนที่มีอาการ อ่อนเพลีย นะครับอ่อนเพลียนะครับทำงานกลางแจ้งนะอ่อนเพลียแล้วก็รู้สึกว่าไม่สดชื่นดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับสดชื่นเลยนะครับแล้วก็ คนที่ ปาร์ตี้คุณบุ๋มปาร์ตี้บ่อยไหมครับช่วงนี้ประเภทดื่มแอลกอฮอล์วิสกี้กับเพื่อนคาราโอเกะเต้น แดนซ์กันนะ
ก็ช่วงนี้ไปไม่ได้ค่ะโควิดค่ะ
อ๋อ แต่ช่วงนี้ก็พักผ่อนนะครับนะพักผ่อนร่างกายก็คนที่ดื่มเนี่ยนะครับ
พักผ่อน
แล้ววันพรุ่งนี้ต้องทำงาน
ค่ะ
นะครับหรือวันพรุ่งนี้ต้องมีการประชุมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเกิดอาการแฮงก์เนาะนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเข้าไปช่วยนะครับฟื้นร่างกายเรานะให้แข็งแรงได้อย่างเร็ว นะผมทดลองนะครับผมเอาไปให้ เพื่อนรุ่นน้องผมเปิดร้านอาหารอยู่นะครับที่แถวบางวัว แนะนำเลยนะครับชื่อร้านลาบลอยโภชนา นะลาบลอยโภชนานะครับมีทั้งลาบหมูลาบปลาลาบปูลาบไก่ลาบกุ้งลาบปลาดุกมีหมดทุกอย่างลาบปูลาบเป็ดมีหมดเลยครับนะลาบลอยโภชนา
อยากมีลาบก็ต้องไปกินลาบนะคะ
นะ ต้องไปกินลาบ <laughs> ต้องไปร้านเดี๋ยวมีโอกาสชวนคุณบุ๋มไปเที่ยวร้านลาบลอยโภชนานะครับก็เขาเอาตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจากตัวนี้ไว้ขายให้กับลูกค้าเขานะเพราะเป็นพนักงานที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมวิลโกรนะแถวบางปะกงแล้วก็พนักงานเนี่ยก็จะดื่มเยอะมากเลยนะก็ปรากฏว่าผมโทรถามเขานะครับนะคือเจ้าของเนี่ยชื่อลอย
ชอบขายแต่ลาบค่ะ
น้องลอยตกลงสยามครับเป็นไงบ้างน้องลอยพี่หมดแล้วมันขอคนละเป๊กคนละเป๊กคือเป๊กนี่คือขวดนี้นะครับนะ ครึ่งแก้วนะครับนะก็ประมาณ20 มิลลิลิตรนะครับดื่มเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ดื่มน้ำตาม1แก้วครับเพราะว่าเมื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันคือเอนไซม์มันจะเข้าไปสู่เซลล์ร่างกาย เมื่อเข้าไปสู่ในเซลล์ร่างกายมันจะพยายามปฏิกิริยาทำให้เซลล์เราเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวมันจะเกิดความร้อนข้างในเราจะร้อนนะครับแล้วก็ต้องดื่มน้ำตามครับนะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณบุ๋มได้ทดลองแล้วนะครับ
ทดลองแล้วค่ะ
แล้วก็นะครับมีโอ้ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องนั้นเนี่ยนะครับจะมีมอรินดาเนี่ยคุณบุ๋มได้ลองทาน เป็น ผลิตภัณฑ์มอรินดานี่เป็นตัวที่ไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีส่วนผสมของ มะระขี้นก
อืม
นะครับแล้วก็นะครับ ใบพลูคาว นะครับใบพลูคาวนะครับนะ คือว่า เสียงจะ ลืมไปนะครับนะได้ยินเสียงผมชัดไหมครับเนี่ย นะ ก็จะมีใบพลูคาวกับ มะระขี้นกอยู่ในนี้นะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับคนที่ตอนนี้ไวรัสกำลังระบาด
อืม
นะคุณบุ๋มทำงานที่ทำงานนี่อะไรเขาเรียกสวอปหรือว่าตรวจหาเชื้อตรวจกันเดือนละกี่ครั้งครับเนี่ย
เดือนตรวจสองครั้งค่ะ
เดือนละ2 ครั้งโอ้โห
ค่ะสวอปค่ะเดือนละสองครั้งโอ้โหไม่ไหว
นะครับก็แย่กันจมูกบานเลยนะ
แสบไปหมดเลยค่ะ แย่ทีน้ำตาลวกตาเล็กเลยค่ะ
ต้องตัด <laughs> นะเอาละครับนะก็พอมาถึงตรงนี้เนี่ย คุณบุ๋มสนใจ การเข้าสู่โครงการเราในสิทธิร้านค้าเพราะว่าได้สิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับได้สิทธิการส่วนแบ่งกำไรปันผลทุกเงื่อนไขเลยนะครับแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยนะครับก็อย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์
ค่ะ
กินใช้สม่ำเสมอเดือนละ240 บาทขั้นต่ำนะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณบุ๋มซื้ออะไรไปครับ
อ๋อก็ซื้อสยามขับไงคะ
อ๋อคุณบุ๋มสั่งซื้อสยามคัพไปนะครับนะก็ เพื่อรักษาสิทธิ์ในการที่จะรับส่วนแบ่งกำไรปันผลนะให้เราช่วยกันซื้อช่วยกินช่วยกันใช้นะครับ แล้วหลังจากที่คุณบุ๋มเข้ามาในส่วนนี้แล้วเนี่ย คุณบุ๋มได้ทราบข้อมูล นะการสื่อสารของเราจากช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อช่องทางออนไลน์
ออนไลน์ในไลน์กลุ่มเราใช่ไหม
อ๋อตอนนี้เป็นไลน์กลุ่มค่ะมีไลน์กลุ่มเข้าไปจะ
นะครับ เราก็มีไลน์กลุ่ม
เราจะดูไลน์กลุ่มทุกวันว่าเขาอัปเดตอะไรกันบ้างค่ะ
ครับ ครับ
ว่าเขามีอะไรให้เราอัปเดตว่าเราต้องอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไร
มีข่าวสารข้อมูลใหม่ๆสินค้าใหม่ๆเนาะนะก็
ค่ะ
ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับนะที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการหรือกำลังจะเข้าร่วมโครงการหรือกำลังตัดสินใจหรือ เข้ามาดูไว้ก่อนอะไรเนี่ยก็เข้ามาดูข้อมูลได้เนาะในไลน์กลุ่มของเรานะครับ
ค่ะมีรายกลุ่มค่ะ
มีไลน์กลุ่มเรานะชื่อกลุ่มซื้อดี Family Shop นะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
เพื่อนๆนะครับนะที่ อยู่ในกลุ่มแล้วก็สามารถที่จะเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มมาศึกษาข้อมูลดูก่อนได้เหมือนกับเชิญเพื่อนมาตลาดนัดนะเราไปตลาดนัดกันไปดูของกันก่อนนะ
ค่ะ เพราะมีหลากหลายสินค้าให้เลือกเยอะแยะเลย
ครับ โอ้มีสินค้าแย่เลยนะครับนะนี่
ผลิตภัณฑ์ ก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะให้มาสมัครรายการซื้อดีกัน
นะครับมาสมัครในรายการซื้อดี Family Shop ของเรานะครับ
เราจะได้ มีการคืนกำไรคืนทุนพอเรามาซื้อแล้วเราจะไม่เสียดุลการค้าเราจะได้คืนกำไรค่ะ
นะ คืนกำไรไม่ขาดดุลการค้านะครับนะ
ค่ะมาขายขาดทุนการค้า
ช่วยกันกินช่วยกันใช้ช่วยกันซื้อช่วยกันขายรายได้มาแบ่งกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับนะวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีข้อมูลนะครับของผลิตภัณฑ์ซื้อดีของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายนะซึ่งเราจะออกอากาศและมีข้อมูลในช่องของทีวีAL-AMEEN THAI TV นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะไป search หาใน Facebook นะครับเป็นช่องออนไลน์นะครับนะ search หานะครับ อันนะครับนะขีดออ่างมหาอากาศลอลิงอันขีดนะครับแล้วก็อามีนไทยทีวีนะครับอันขีดอามีนไทยทีวีซึ่งก็จะมีการออกอากาศนะครับแล้วก็โปรโมทผลิตภัณฑ์นะสินค้านะคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์นะสำหรับโครงการของเรานะอยู่ในนั้นตลอดเลยนะครับก็ไปติดตามชมกันได้นะครับนะก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับทั้งไทยพุทธนะครับนะทั้งพี่น้องมุสลิมพี่น้องคริสต์ก็แล้วแต่นะครับนะทุกชาติศาสนานะครับก็เชิญชวนกันเข้ามานะครับแล้วก็ฝากนะเราจะมาพบกับท่านผู้ชมนะในคราวต่อไปนะคุณบุ๋มเนาะเดี๋ยวคุณบุ๋มมีโอกาสก็จะเรียนเชิญคุณบุ๋มมาแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็แนะนำเรื่องของการผลการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของเราวันนี้นะครับวันนี้เราก็
ค่ะ
อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์อีกสัก ตัวนึงแล้วกันนะครับนะกาแฟนะนี่มีด้วยนะครับกาแฟสำหรับท่านชายนะครับนะ Handsome Man นะ Handsome Man นะครับนะกาแฟสำหรับผู้ชายที่เสริมสร้างสมรรถนะของร่างกายแล้วก็ยังมีอันนี้นะครับกาแฟกระชาย กาแฟกระชายเนี่ยก็จะเป็นกาแฟที่มีสารสกัดจากกระชายขาวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อไวรัสโควิดได้ด้วยนะครับนะทุกคนดื่มกาแฟกันอยู่แล้วเนาะเช้าๆเนาะนะครับเมื่อดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มกาแฟที่มีส่วนผสมของ สารสกัดจากกระชายดีกว่านะครับจะได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเอาละครับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในคราวต่อไปนะครับนะมิสเตอร์เฮเดกับซื้อดีนะครับก็จะมีการนัดคุยกับนะผู้ที่สนใจนะครับในโครงการของเรานะครับเป็นเพื่อนใหม่ที่จะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันวันนี้ก็ขออนุญาตนะผมนะครับคุณบุ๋มกับมิสเตอร์เฮเดก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับนะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ